คลิปนี้เราจะไปชมป้ายรถเมล์โฉมใหม่หน้าเซ็นทรัลพระราม 2นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันครับ สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่อง BOO planet นะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ ผมอยู่ที่สะพานลอยคนเดินข้ามนะครับ ข้างล่างเป็นถนนพระราม 2 จะทำทางยกระดับนะครับ ที่เป็นทางด่วนมาจาก สะพานพระราม 9 นะครับ แล้วก็ ขวามือก็จะเป็นห้างเซ็นทรัลพระราม 2 นะครับ ไม่ค่อยได้ออกมาแถวเนี้ยนานแล้วตั้งแต่ล็อกดาวน์นะครับ มาถึงก็เห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ ข้างล่างเนี่ยดูอาจจะสายไฟรกๆหน่อยแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรเลย คือเป็นทั้งป้ายรถเมล์นะครับ และด้านหลังที่เป็นที่จอดรถตู้นะครับ ก็จะเป็นเหมือน terminal ขนส่งย่อยๆนะครับ ก็คงจะเหมือนห้าง หลายๆแห่งนะครับ ตามหัวมุมเมือง แล้วก็จะมีเห็นไหมฮะ ตรงนั้นเป็นห้องแอร์สำหรับให้คนนั่งรอด้วยนะ ชอบตั้งแต่ทางข้ามนะครับ จะเป็นทางลาดไม่มีอุปสรรคเลยนะครับ ถือว่าเป็นการตั้งใจออกแบบ ให้เป็นมิตรกับคนทุกเพศทุกวัยนะครับ คนใช้วีลแชร์ คนน้ำหนักเยอะ คนขาเจ็บ นะครับ เด็ก คนสูงอายุนะครับ ถนนเลนในก็จะเป็นเลนให้แท็กซี่มารับส่งผู้โดยสารนะครับ ถ้าคันไหนไม่รับเนี่ยก็บอกเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ เขาจะ ให้ออกไปเลยนะครับ รถตู้ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาให้บริการแล้วนะครับ ไปในเมือง นะครับ หรือว่าจะออกต่างจังหวัดมีไปพัทยา ชะอำหัวหินก็น่าจะมีนะครับ และนี่นะครับเป็นจุด ห้องแอร์มีทีวีให้มานั่งรอนะครับ บางทีรถตู้เนี่ยมันรอเวลานานนะครับ วินมอเตอร์ไซค์ก็มีพื้นที่ให้แยกชัดเจนเช่นกันนะครับ แล้วป้ายรถเมล์ที่หน้าเซ็นทรัลพระราม2เนี่ยนะครับ เขาจะออกแบบให้มันโค้งๆหน่อยนะครับ เวลารถเมล์มาจะได้มองเห็นนะครับ ตรงพระราม2นี่ก็จะมีหลายสายมากเลย แล้วก็ จะมีหลังคากันแดดกันฝนนะครับ สถาปัตยกรรมก็พอใช้ได้นะครับ มาดูข้อมูลที่ตัวป้ายรถเมล์นะครับ ก็ออกแบบได้ดีนะครับ ตัวฟอนต์ตัว headline ต่างๆเนี่ยก็ดูง่ายนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ว่าไปเชื่อมกับ BTS MRT ได้นะครับ แล้วก็จะมีข้อมูล ต้นทางปลายทางของรถสายแต่ละสายนะครับ แล้วก็มีนี่ด้วยนะครับ 2 แถวไกด์ก็เป็นข้อมูลของรถ 2 แถวนะครับ แต่ว่า พวกรายละเอียดสายน่าจะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ รถ 2 แถวรถกระป๋องเนี่ย งานของเอกชนก็จะเห็นว่าเขาใช้วัสดุง่ายๆนะครับ แล้วก็ออกแบบมาก็มีสไตล์ดูง่ายนะครับ ถ้าเป็นของหน่วยงานใหญ่เนี่ยบางทีผ่านหลายขั้นตอน ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้แต่สุดท้ายออกมาก็ไม่ได้ตอบโจทย์การใช้งานเท่าไหร่ นี่ลองมาดูแบบอื่นกันบ้างนะครับ อันนี้ของแพนบีที่เขาทำป้ายรถเมล์อัจฉริยะนะครับ อาจจะเห็นเยอะแล้วนะครับในกรุงเทพนะครับ มีจอให้ดูว่ารถจะมาภายในกี่นาทีนะครับ แล้วก็มีปลั๊กไฟทั้งแบบธรรมดาแล้วก็ USB นะครับ ให้ ลูกค้าหรือว่าผู้โดยสารเนี่ยได้ใช้ชาร์จอุปกรณ์ ไฟฟ้านะครับ ซึ่งถือเป็นบริการพื้นฐานแล้วนะครับ ในยุคนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นห้างหน่วยงานราชการโรงพยาบาลนะครับ ก็จะต้องมี ที่นั่งสำหรับพักคอยที่ชาร์จมือถือหรือว่า Wi-Fi ก็ยิ่งดี ไม่งั้นจะไม่ cool ไม่ smart นะครับ อันนี้ป้ายรถเมล์ของ แสนสิรินะครับที่อ่อนนุชเขาจะมีโซลาร์เซลล์ด้วย นี่ป้ายรถเมล์แถวถนนกัลปพฤกษ์นะครับ จะเอียง 45 องศานะฮะทำให้ เห็นรถเมล์ชัดนะ ไม่บังกัน โอเคครับ ขอกลับมาที่เซ็นทรัลพระราม2นะครับ จะบอกว่าถึงแม้จะเป็นห้างหรูนะครับ แต่ว่าเขาก็มีความใส่ใจกับลูกค้าที่มาด้วยระบบขนส่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเมล์รถสองแถวรถกระป๋องซูบารุนะครับ คือตอนนี้ห้างเขามีการ renovate นะครับทำให้ด้านหลังเนี่ยที่ออกไปถนนสายเล็กๆ ที่มีซูบารุเนี่ยต้องเปลี่ยนเส้นทางเปลี่ยนประตูออกนะครับ แต่ว่าทางห้างเนี่ยเขาก็ เขียนป้ายนะครับ แล้วก็เห็นไหมฮะจะทำทางอย่างดีเลยนะครับ ตั้งแต่ชั้นบนแล้วก็ชั้นที่จอดรถนะครับ แล้วก็ตรงด้านหลังที่แต่ก่อนขับรถมาตรงเนี้ย ทางขวามือมันจะเป็น park อะไรสักอย่างนะครับ ก็ตอนนี้มีการก่อสร้างใหม่นะครับเขาจะทำทางออกมาของลูกค้าที่จะใช้บริการรถซูบารุเล็ก หรือว่าเรียกอะไรรถกระป๋องรถกระป๋อนะครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตาม booplanet นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ